สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gracena Altia นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแชร์ประสบการณ์อีกแล้ว เป็นประสบการณ์ในวันนี้ของเราที่เราตระหนักรู้ได้ด้วยการ อยู่กับตัวเอง เชื่อมต่อกับลมหายใจของตัวเราเอง เวลาที่เรากลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็จะเหมือนตระหนักรู้อะไรบางอย่างได้ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ว่ามันเหมือนเป็นการเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน ตัวตนที่แท้จริงของเรา แล้วอยู่ๆมันก็เหมือนมีความ มันเหมือนเป็นความคิดที่แบบมันเป็น เป็น เป็นความคิดที่ไม่ใช่ความคิดที่ลังเลสงสัย แต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่า เออ เนี่ยแหละ มัน มันใช่ มันเป็นบทเรียนที่เรามาเรียนรู้ในโลกทางกายภาพนี้ คือวันนี้ทุกคนเราได้เรียนรู้แล้วว่า การที่เราเหมือนแบบไปทำอะไรหนักๆ อย่างเช่นแบบ อ่า ยกตัวอย่างอย่างรดน้ำต้นไม้จากประสบการณ์จริงเลย คือบ่อข้างหลังที่ทุกคนเห็นนะคะ รอบๆบ่ออะมันจะมีต้นลำพูอยู่ แล้วต้นลำพูอะเขาต้องการน้ำเยอะ แล้วเราอะก็ใช้ เอ่อ ที่ตัก ที่ตักขยะ มันเป็น มันเป็นที่ตักขยะนั่นแหละ แต่ว่ามันสามารถตักน้ำ มันสามารถโกยน้ำจาก จากบ่อขึ้นมารดต้นไม้ได้ เราก็ใช้อันนั้นแหละ ซึ่งที่ตักอะมันก็มีความหนักประมาณนึง เพราะมันน่าจะเป็นโลหะ มันไม่ใช่พลาสติกใช่ไหม แล้วเราก็ตักขึ้นมา คือ คือวันไหนนะที่เราตักเบาๆอะ แบบตักเบาๆก็คือตักน้อยๆ ตักทีละน้อยๆ แล้วก็เหมือนใช้ความรู้สึกว่า เออ ขณะ ไม่ใช่สิ <laughs> ขออภัยค่ะ คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ ใช้ ใช้ที่ตักขยะ เรียกว่าอะไรดี กระบวยแล้วกัน ใช้เป็น เป็นกระบวยแล้วกัน แต่จริงๆมันคือที่ตักขยะนั่นแหละทุกคน ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้กระบวยอะ ตักน้ำในบ่อขึ้นมารดต้นลำพู แบบที่ตักทีละน้อยๆ พอประมาณ แล้วก็ใช้ความรู้สึกเอาว่าน้ำขนาดเนี้ย เออ ต้นลำพูเขาจะเพียงพอต่อ จะเพียงพอต่อความต้องการของต้นลำพูหรือเปล่า เหมือนใช้ความรู้สึกเอาแทนการนับตัวเลขอะ แต่ก่อนเราจะชอบนับตัวเลขว่าแบบ เออ ต้องกี่ขัน ต้อง อ่ะ ต้องห้าขัน ต้องสิบขันนะ ถึงจะเพียงพออะไรอย่างเงี้ย แล้วมันกลายเป็นว่าแบบมันสติ๊กแบบมันเครียดกับการแบบจะต้องเป๊ะ จะต้องเป๊ะ จนแบบ คือต่อให้เรารดเป็นสิบ เป็นสิบยี่สิบขันอะ อ่ะ ขัน พูดขันเฉยเลย นั่นแหละค่ะ ถึงต่อให้เรารดเป็นสิบยี่สิบขันอะ มันก็ ต้นไม้มันก็แบบ คือใบมันก็ตกลงเหมือนเดิม คือเราก็มาตระหนักรู้แล้วว่า การที่เราใช้ความรู้สึกข้างในอะ ในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ทำอะไรก็ตามให้มันเบาลง ให้มันเหมือนให้มันแบบ go with the flow อะทุกคน แบบเหมือนไหลลื่นไปตามธรรมชาติ สิ่งนั้นแหละที่มันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น มันจะทำให้ทุกอย่างมันแบบ flow ไปตามกระแสของธรรมชาติ มันจะไม่ต้องเจ็บตัว ไม่ต้อง ไม่ต้องเจ็บแขน ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องมีละ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ต้อง เหมือนว่าเราไม่ต้องเจ็บตัวเวลาที่เราทำงาน ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องไปแบบว่าเหมือน รู้สึก รู้สึกแบบทำให้มันแบบว่ากดดันอะไรเงี้ย ไปกดดันตัวเอง ไปเครียดกับมันว่า เออ จะต้องเท่านี้ เท่านี้ แต่พอเรามาเลือกที่จะใช้ความรู้สึก ใช้สัญชาตญาณภายในตัวเอง สิ่งสิ่งนี้ทุกคน เราอยากมาแชร์มากๆว่าทุกคนจะใช้สัญชาตญาณหรือว่าใช้แบบว่า เชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงได้ผ่านการหายใจ คือการหายใจอะเป็นอะไรที่สำคัญมาก แต่หลายคนอะมองข้ามไป อย่างช่องเราอะก็แปลหนังสือเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการหายใจไว้ คือเราสังเกตดูแล้ว คนไม่ค่อยสนใจ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก คือทุกคนลองนะ เมื่อเรากลับมาอยู่กับลมหายใจ เราหายใจเนี่ย ทุกคนลองหายใจตามเขาเลยก็ได้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบ มันจะแฮปปี้อ่ะ มันจะ มันจะรู้สึกอิ่มเอมอยู่ข้างในอ่ะ ใครที่ทำอยู่จะรู้สึกได้เลยว่า เออ ชีวิตมันเบาลง อะไรก็ตามที่มันแบบหนักๆอยู่ตอนนั้นน่ะ มันจะเบาลง อย่างเวลาที่เราโกรธใคร เวลาที่เรารู้สึกหงุดหงิด อะไรอย่างเงี้ย ให้ลองหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ รู้สึกดีขึ้นไหมคะ อย่าลืมทำตามกันด้วยนะ ลองไปทำดูนะคะ จริงๆการหายใจมันมีหลายแบบมาก ซึ่งในคลิปเราก็ได้ทำไว้หลายแบบแล้ว ตอนนี้แปล เอ่อ ไม่ใช่สิ เราทำหนังสือเสียงไว้เป็น เกี่ยวกับ พลังลมปราณ มันก็เกี่ยวกับระบบการหายใจของเรานั่นแหละ อันนี้คือใครที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าไมเกรน แบบ รู้สึกว่าหายใจไม่สะดวกเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจอย่างเงี้ย การหายใจแบบเทคนิคที่เราแชร์ๆไปอ่ะ คือมันช่วยได้เยอะมากจริงๆ อย่างเราอ่ะ คือพูดตามตรงว่า คือเคยเป็นภูมิแพ้ คือตอนนั้นอ่ะ สมัยก่อนก็ไปคิดว่า เออ เป็นภูมิแพ้ คือ คือพ่อเราอ่ะ เป็นภูมิแพ้ แล้วเหมือนที่บ้านเราก็บอกว่าแบบ ไม่ใช่ที่บ้านสิ คือ คือเราก็ไปศึกษาเองนั่นแหละ ว่าแบบว่า เออ ภูมิแพ้มันเกิดจากอะไร อะไรเงี้ย มันก็มีข้อมูลขึ้นมาว่าแบบ เออ พันธุกรรมนู่นนี่นั่น เราก็คงคิดว่าแบบ เราก็คิดว่า เออ ภูมิแพ้ที่เราเป็นมันคงไม่หายแล้วแหละมั้ง อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยทุกคน คือมันไม่เกี่ยวกับพันธุกรรมเลย มันเกี่ยวกับตัวเราเองเนี่ยแหละ มันเกี่ยวกับการหายใจ มันเกี่ยวกับปอด ของเราเนี่ยแหละ แล้วถ้า ถ้าให้พูดในเชิงจิตวิญญาณอะ คือ แม่เราบอกว่าการที่เรา เป็นเกี่ยวกับระบบทางเดิน การที่เราแบบว่า ขอโทษนะคะที่แบบพูดเร็วไปหน่อย <laughs> คือ การที่เราเป็นอะไรเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหรือว่าปอดอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าเรามีความเศร้าอยู่ลึกๆข้างใน มันเป็นความเศร้าความเก็บกดอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่าเหมือนเราไม่เคลียร์ออกไป มันทำให้เรา แบบทำให้เราหลังค่อมด้วยนะ เกี่ยวกับปอดอะไรเงี้ย ทำให้เราหลังค่อม ทำให้เราแบบว่าหายใจไม่สะดวก กลางคืนอย่างเงี้ย เราแบบบางคืนเราหายใจแบบ ไม่ดีเลย ใช่ ก็อยากฝากเอาไว้ใครที่แบบว่าเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ โรคภูมิแพ้ โรค อ่า ไมเกรนก็ช่วยได้เกี่ยวกับการหายใจ ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจเทคนิคในการหายใจ เราก็มีทำ เพลย์ลิสต์ เป็นหนังสือเสียงไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปด้านล่างเหมือนเดิม ก็สามารถคลิกลิงก์แล้วก็เข้าไปที่ เพลย์ลิสต์ เลือกเทคนิคได้เลย ค่ะ ก็สำหรับสิ่งที่เราอยากนำมาแชร์ในวันนี้ก็สรุปก็คือมีสองเรื่อง ก็คือ หนึ่ง ให้ใช้ชีวิตไปตามธรรมชาติ เหมือนกับไหลลื่นไปตามธรรมชาติ ดูร่างกาย ดูหัวใจ อุ๊ย นกบินสวยมากเลย อุ๊ย ขอบคุณมากเลย <laughs> นกเมื่อกี้บินเป็นฝูงสวยมากเลย เออ ทุกคนมีอะไรอยากมาแชร์อีก เวลาที่เราเห็นอะไรสวยๆงามๆ หรือว่าแบบว่าธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย คือเรา คือแม่เราอะสอนให้เรา อุ๊ย ขอโทษจ้ะ คือแม่เราอะสอนให้เราเอามือขวาทาบไปตรงที่หัวใจ แล้วก็พูด พูด อาจจะพูดออกเสียงหรือว่าพูดในใจก็ได้ ว่าแบบขอบคุณ อย่าง อย่างเมื่อกี้นกที่บินผ่านไปอย่างเงี้ย เราก็ เออ ขอบคุณ ขอบคุณที่บินมาให้เห็น ขอบคุณความสวยงาม ที่มันเกิดขึ้นนี้ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยทุกคนอะไรที่ คือเวลาให้เราอยู่กับปัจจุบันน่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบ คือ คืออยากให้ทุกคนไปลอง มันจะรู้สึกอิ่มข้างใน มันจะรู้สึกแบบว่าสงบสุขอยู่ภายในอะ แบบที่ไม่ได้ไปพึ่งพาวัตถุสิ่งของใดๆภายนอก ใช่ อันนี้คือซึ้ง ซึ้งใจ <laughs> ซึ้งใจในธรรมชาติ ในจักรวาล ในพลังงาน ก็ เอ้ย เออ เข้าเรื่องกลับมาที่การไหลลื่นไปตามธรรมชาติเนาะ Go with the flow ก็คือให้เราอะใช้ชีวิตไหลลื่นไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องไปเคร่งเครียดกับชีวิตมากเกินไป <laughs> ชีวิตมันก็ง่ายแค่นี้แหละค่ะทุกคน ก็สำหรับข้อที่สองก็คือ อ่ะ ข้อแรก ข้อแรก go with the flow ชีวิตไหลลื่นไปตามธรรมชาติ ข้อที่สองก็คือให้เราอะไรนะ ที่ ที่ อ๋อ เทคนิคการหายใจ แล้วก็ข้อที่สามที่เพิ่ง ที่เพิ่งพูดไปเลยก็คือการเอามือขวาทาบตรงที่หัวใจ แล้วก็พูดว่าขอบคุณที่ได้เห็นสิ่งใดก็ตามที่มันสวยงามอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็นอะไรที่ทุกคนต้องลองนะคะ คือมันจะรู้สึกสงบสุขอยู่ภายในจริงๆ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ขอให้ทุกคนได้เชื่อมต่อกับตัวเอง ได้ใช้เวลาอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ แล้วก็ขอให้ได้รับพลังงานดีๆ ทุกครั้งที่ได้ฟังคลิปนี้ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ